เอ่อ ขอแวะขายของแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ผมชาคริตแย้มนาม brand ambassador ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Next Day ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะทำให้คุณนั้นมีรูปร่างที่ดี มีหุ่นที่เนียบด้วยปฏิบัติการ ทรี บี ดี B Burn Next Day ช่วยในเรื่องการเผาผลาญอย่างมีประสิทธิภาพ B Block จัดการให้อยู่หมัดกับเรื่องการดักจับแป้งไขมันส่วนเกิน หรืออาหารที่ทาน อยากจะกินแป้งไขมันหรือของหวานก็กินได้ตามสบายครับ B Build เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อใหม่ เพื่อให้หุ่นของคุณ firm กระชับมั่นใจไม่หย่อนคล้อย เพื่อการมีรูปร่างที่ดีกว่า และ D Detox ด้วยประสิทธิภาพของ Next Day จะช่วยขจัดของเสียในร่างกาย เพื่อให้มีออร่าสุขภาพดี ขายของเสร็จแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันไหน ถ้าอยากผอมหุ่นดีต้องกิน Next Day เท่านั้น
สวัสดีค่ะ เอฟ เอฟ Channel in Phuket ปกติมาชวนกินใช่ไหม วันนี้ชวนลดน้ำหนักอย่างมีสุขภาพดี ไม่โทรมไม่ซูบไม่ ผอมแต่ไม่โทรมนะ ผอมแต่ไม่โทรมโอเคไหม นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย Next Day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  วัตถุดิบแรกก็คือ เมล็ดกาแฟเกอิชา เกอิชา เป็นกาแฟที่แพงที่สุดในโลกนะคะ สารสกัดจากเมล็ดกาแฟสีเขียวที่ไม่ผ่านการคั่วนะคะ มีคาเฟอีนน้อย และมีสารสำคัญคือ chlorogenic acid สูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีมากในเมล็ดกาแฟสดนะคะ เร่งกระบวนการเผาผลาญให้ร่างกายช่วยลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาคือบล็อกเคอรี่ บล็อกเคอรี่นะคะ ก็จะอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร ทำให้อิ่มนานนะคะ ลดอาการท้องผูก ดีท็อกของเสียในร่างกาย ป้องกันอาการเลือดจาง ที่จะเกิดในช่วงเราลดน้ำหนักนะคะ ลดระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตสูง ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ไขข้ออักเสบและโรคหัวใจ เลมอนปาล์มตัวต่อไปนะคะ ช่วยระบบขับถ่าย ลดน้ำหนัก ลดไขมันหน้าท้อง และสลายไขมัน และก็กระชับสัดส่วนนี้ ช่วยให้ระบบเผาผลาญดีขึ้น แล้วก็ลดอาการท้องผูก ยับยั้งการสะสมของไขมันใหม่ ช่วยสลายไขมันส่วนเกินหน้าท้องแบนราบกระชับ ช่วยกระช่วยระบบขับถ่ายนะคะ ดักจับไขมัน แล้วก็ช่วยล้างลำไส้ให้การทำงานของลำไส้เป็นปกติ Property นะคะ เป็น ชาสีม่วงช่วยชะลอวัยนี่ ลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดการหย่อน และดูดซึมไขมันในลำไส้เล็กลดการสะสมของไขมันใหม่นะคะลดระดับ ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดและตับได้มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะคะแล้วก็มีสารโพลีฟีนอลสูงสุดในบรรดาชาทั้งปวงเลย นี่เลยเห็นหรือยังคะว่าวัตถุดิบของเรา ที่ นำมาสกัด เป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก มีดี มากทุกตัวเลยนะคะก็ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจเพื่อนๆคนไหนสนใจลดน้ำหนักอย่างถูก วิธีแล้วก็ไม่ ไม่เป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแนะนำตัวนี้เลยนะคะปอเป็นคน กินเป็นคนแนะนำและก็กินเองด้วย ปอก็เลยรู้ได้ว่ามันลดลงจริงๆและตอนนี้รอให้มันกระชับให้มันเฟิร์มขึ้น หนึ่งกล่องมีสิบห้าเม็ด หนึ่งกล่องมีสิบห้าเม็ด ถ้าอยากให้กระชับต้องทานสามกล่อง เออต้องหยิบมาอีกกล่องหนึ่งต้องทานสามกล่อง ลดตั้งแต่กล่องแรกเลยค่ะน้ำหนักจะลดตั้งแต่กล่องแรกแล้วก็กล่องต่อๆไปก็จะช่วยให้เรา กระชับขึ้นนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจราคากล่องละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าพี่ๆซื้อสามกล่องก็เหลือกล่องละ หนึ่งพัน รวม สามพัน บาทแถมยังได้เป็นสมาชิกกับเราฟรีๆเห็นไหมไม่ต้องสมัครค่าสมาชิกแค่พี่ซื้อของแล้วก็ลดได้เลยในราคาสมาชิกเหลือกล่องละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใบการันตีสินค้าให้ด้วยนะคะมีใบการันตีรับประกันว่าของเขาดีจริงๆคือ มีรับประกันว่าถ้ากินแล้วมีสารตกค้างภายในตับภายในไตของพี่ๆตรวจเจอมามีสารของเราอยู่เราจะ บริษัทผู้ผลิตเซนไบโอเทคจะมอบความคุ้มครองให้พี่สูงสุดถึง สามล้านบาท ถ้าตรวจแล้วเจอของที่ปอกล่าวมาทั้งหมดนี้ตกอยู่ใน ร่างกายของพี่และทำให้เกิดการ สูญเสียนะคะ ถ้าสนใจรับหนึ่งแพ็คก็คือสาม สามกล่องเอาไปเลย สามพัน บาท โอเค หนึ่งกล่องไม่แนะนำเพราะว่ามันจะยังไม่ทัน firm ยังจะไม่ทันกระชับแต่ลดน้ำหนักลดแต่ไม่ firm เอาไปเลยสามกล่องในราคา สามพัน บาท โอเคไหม สนใจทักมาได้เลย ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แนะนำตัวนี้หนึ่งตัวก่อน แล้วเดี๋ยววันต่อไปคลิปต่อไปจะมาแนะนำตัวใหม่ให้ฟังนะคะ อยู่ด้านหลังคือเทพทั้งนั้น เทพสุด จัดว่าเด็ด สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ